ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าตำนาน
ในอดีตกาลณคลองพระโขนง มีหญิงสาวงดงามชื่อนาค เธอเป็นคนอ่อนหวาน เรียบร้อย และเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง นาคแต่งงานกับชายหนุ่มรูปงามชื่อมาก ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่นานหลังแต่งงาน นาคก็ตั้งครรภ์ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลก ช่วงเวลานั้นบ้านเมืองเกิดศึกสงคราม นายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก คืนก่อนที่มากจะถูกเกณฑ์ไปรบ ทั้งสองนั่งอยู่ริมคลอง แสงจันทร์สะท้อนน้ำส่องใบหน้าของนาคที่เศร้าสร้อย พี่มาก ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนาค อย่าลืมนาคนะเจ้าคะ มากยิ้ม ฝืนใจไม่ให้ร้องไห้ นาคจ๋าอย่าคิดมากเลย รบคราวนี้ไม่นาน พี่จะรีบกลับมาอยู่กับนาคและลูก คำสัญญานั้นกลายเป็นตรึงอยู่ในหัวใจของทั้งคู่ตลอดไป นางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพัง เวลาผ่านไป ท้องของนางนาคก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่มากออกรบ นางนาคถึงกำหนดคลอด หมอตำแยก็มาทำคลอดให้ ทว่าลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติ ยังผลให้นางนาคเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก แต่ด้วยความยากลำบาก เธอและลูกในครรภ์ได้ในที่สุดนางนาคก็ทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม ด้วยความรักและความอาลัยผูกพันของนาคที่มีต่อสามีและลูกทำให้เธอไม่สามารถละจากโลกนี้ไปได้ วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านเรือนริมคลองหลังจากนั้น ศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ส่วนนายมากเมื่อปลดประจำการก็กลับจากบางกอกมายังพระโขนง โดยที่ยังไม่ทราบความว่าเมียของตัวได้หาชีวิตไม่แล้ว เมื่อมากกลับมาจากสงคราม เขาไม่รู้เรื่องการตายของภรรยา จึงดีใจที่เห็นนาคและลูกออกมาต้อนรับอย่างเคย วันแรกที่มากกลับมาจากสงคราม เขาเห็นนาคยืนอุ้มลูกยิ้มรออยู่หน้าบ้าน นาคพี่คิดถึงเหลือเกิน เขาวิ่งเข้ากอดเธอ โดยไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มงามนั้นคือ รอยยิ้มของคนตาย แต่หารู้ไม่ว่าภรรยาที่อยู่เคียงข้างเขานั้น เป็นเพียงวิญญาณผีตายทั้งกลม นายมากกลับมาถึงในเวลาเข้าใต้เข้าไฟพอดี จึงไม่ได้พบชาวบ้านเลย เนื่องจากบริเวณบ้านของนางนาค หลังจากที่นางนาคตายไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวผีนางนาค ซึ่งต่างก็เชื่อกันว่า วิญญาณของผีตายทั้งกลมนั้นเฮี้ยนและมีความดุร้ายเป็นยิ่งนัก นาคไม่เพียงแค่ปรากฏกายกับมาก แต่ยังปรากฏต่อชาวบ้านในยามค่ำคืน เสียงเด็กทารกร้องไห้ดังมาจากเรือน ทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่จริง บางคืนมีคนเห็นนาค นั่งช้อนลูกลงเล่นริมคลอง เสียงกล่อมเด็กเบาๆลอยมากับสายลม หลับเถิดนะเจ้าพ่อ เจ้าพ่อจะกลับมาแล้ว เสียงนั้นทั้งหวานทั้งเศร้า แต่ก็ทำให้ผู้ได้ยินขนหัวลุก ครั้นเมื่อนายมากกลับมาอยู่ที่บ้าน ผีนางนาคก็คอยพยายามรั้งนายมากให้อยู่ที่บ้านตลอดเวลา ไม่ให้ออกไปพบใคร เพราะเกรงว่านายมากจะรู้ความจริงจากชาวบ้าน นายมากก็เชื่อเมีย เพราะรักเมีย ไม่ว่าใครที่มาพบเจอนายมากจะบอกนายมากอย่างไร นายมากก็ไม่เชื่อว่าเมียตัวเองตายไปแล้ว
จนวันหนึ่ง ขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน นางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน ด้วยความรีบร้อน นางจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือน เพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนบ้าน ในมากขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดี จึงปักใจเชื่ออย่างเต็มร้อยว่า เมียตัวเองเป็นผีตามที่ชาวบ้านว่ากัน ในมากวางแผนหลบหนีผีนางนาค โดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำให้รั่ว แล้วเอาดินอุดไว้ ตกกลางคืนทำทีเป็นไปปลดทุกเบา แล้วแกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออก เหมือนคนปลดทุกเบา จากนั้นจึงแอบหนีไป นางนาคเมื่อเห็นผิดสังเกตจึงออกมาดู ทำให้รู้ว่าตัวเองโดนหลอกจึงตามในมากไปทันที ในมากเมื่อเห็นผีนางนาคตามมา จึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงนาด นางนาคไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะผีกลัวใบหนาด ในมากหนีไปพึ่งพระที่วัด นางนาคไม่ลดละพยายาม ด้วยความที่เจ็บใจชาวบ้านที่คอยยุแยงตะแคงรั่วผัวตัวเองอีกประการหนึ่ง ทำให้นางนาคออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบาง ซึ่งความเฮี้ยนของนางนาคส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่นั่นเอง ในที่สุด นางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดี จับใส่หม้อถ่วงน้ำจึงสงบไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งตายายคู่หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ เก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ขณะทอดแหจับปลา นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสยบลงได้ กะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคถูกเคาะออกมาทำหัวปั้นเหน่ง เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณและนำนางนาคสู่สุคติ หลังจากนั้นปั้นเหน่งชิ้นนั้นก็ตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆอีกหลายมือ ตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบ กับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามี ที่แม้แต่ความตายก็มิอาจพรากหัวใจรักของนางไปได้